มื้อนี้ยายสิพาเบิ่งพระคุณเจ้าเพิ่นสิมาบิณฑบาตค่ะ บิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง พระก็บ่หลายรูปดอกค่ะ มีสี่รูป เฮ็ดเฉพาะบ้านเฮาน้อยๆ ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง รอพระคุณเจ้าสิเข้ามาเนาะค่ะ เตรียมความพร้อมรอพระคุณเจ้าค่ะ เพิ่นก็สิรอถ้าบิใส่บาตรเนาะค่ะ ตามสายทาง พระเพิ่นก็กำลังเข้ามา ยินเสียงกลองเสียงฆ้องแล้ว
นั่งคุกเข่า ถอดรองเท้า รองเข่า
เพระคุณเจ้าห้อมสิมาเนาะค่ะ มันก็สิเริ่มต้นมาแต่ฝั่งพุ้น พระคุณเจ้ากำลังจะมาถึงค่ะ คนก็รอถ้าใส่บาตร
ปีใหม่ ปีใหม่
<laughs>
วันนี้วันที่ 1 ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งบ้านนาซึมครับ ปีใหม่ปี 2569 ด้วยครับ ปู่ทางวัดบ้านนาซึมครับ ออกบิณฑบาตวันปีใหม่นะครับ
รถแล่นได้ ของเลย ตั้งกล้อง
พระคุณเจ้าเพิ่นก็ใส่บาตรเนาะค่ะ ก็สิเดินตามถนนไปเรื่อยๆ ยายก็มาถ่ายภาพบรรยากาศ พระคุณเจ้าเพิ่นมาบิณฑบาตเนาะค่ะ เก็บภาพยามมื้อเช้าให้เบิ่ง มีทีมผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยนำทีมไปบิณฑบาตนำปู่ เพิ่นก็จะไปตามถนนเรื่อยๆ เนาะค่ะ บ่หลาย เฮ็ดเฉพาะวัด อยู่บ้านวัด พระบ่หลายองค์หลายรูป ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้ยาย ยายก็มาถ่ายเก็บเอาภาพบรรยากาศยามมื้อเช้า พระมาบิณฑบาตให้เบิ่งค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์เด้อค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ยาย ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ